สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแพทก็จะมาเก็บของกลับประเทศไทยแล้วนะคะ เพราะว่า แพทเพิ่งส่ง dissertation เสร็จเนาะแล้วเดี๋ยว วันนี้ก็จะมา vlog ว่าเก็บของอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ เป็นการเก็บความทรงจำเนาะว่าแบบ ครั้งหนึ่งก็เคยมาอยู่ที่หอที่ประเทศอังกฤษแล้วแบบโหวันนี้ คือตอนนี้มันรู้สึกแบบใจหายมากเลยค่ะ แต่ยังไงเดี๋ยว ไปเก็บของกันค่ะ
ค่ะแล้วในช่วงที่เก็บของนะคะ แพรก็มีอะไรอยากจะฝากคำแนะนำให้กับสำหรับคนที่กำลังจะเดินทางมาหรือว่ามาอยู่ต่อที่ประเทศอังกฤษมาเรียนมาอะไรอย่างนี้นะคะ คือแพรแนะนำว่าสำหรับการเตรียมของมาเพื่อที่จะมาอยู่ต่อค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาของอะไรมาเยอะแยะเนาะถ้าอะไรที่เอา ซื้อที่นี่ได้ก็ซื้อที่นี่เถอะค่ะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะลำบากเวลาเดินทางนะคะ แต่สิ่งจำเป็นที่แพรอยากแนะนำให้นำมาที่สุดเลยค่ะ ก็คือยาค่ะ ยาประจำตัวหรือยาพารายาไทลินอลยาแก้ปวดแก้อะไรแก้อักเสบอะค่ะ พยายามพกมาไว้เผื่อด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าการหาหมอที่ประเทศอังกฤษอะค่ะค่อนข้างจะยาก หรือว่าถ้าไปพบแล้วก็อาจจะค่อนข้างที่จะนานที่จะต้องรอกว่าจะพบแพทย์แต่ละทีเนาะ
คนเจออะไรซ่อนอยู่ เวลาเก็บของกลับอะค่ะ รู้สึกเลยว่าแบบ นี่เราผ่านอะไรมาแบบเยอะมากที่ประเทศอังกฤษคือ มันเป็นความทรงจำหลาย ๆ อย่างอะค่ะที่ เมื่อชีวิตมันต้องเปลี่ยนแปลงอะเนาะก็แบบ <sighs> คือเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนแปลงอะพอเรามามองของอะไรพวกนี้ที่เราซื้อเนาะก็จะรู้สึกว่านี่ฉันผ่านอะไรมาเยอะมากเลยเหมือนกันนะเนี่ยแค่1 ปีนะคะ คือแพรรู้สึกว่า แพรใช้ชีวิตแบบคุ้มมากเลยที่นี่อะแบบคือไปหลายที่มาก แล้วก็แบบไปเที่ยวไปเก็บของไป เก็บความทรงจำภาพถ่ายแบบอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะแล้วพอวันนี้มันมาเก็บก่อนจะกลับไทยอะค่ะมันทำให้เห็นว่าที่ผ่านมาเรา ใช้ชีวิตได้แบบคุ้มค่าจริงๆ มันต้องขอบคุณตัวเองอะค่ะที่แบบออกมาจากตัดสินใจที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเองเนาะเพื่อที่จะ สมัครทุนเพื่อมาเรียนต่ออังกฤษนะ ดูสิคะทุกคนมันเจออะไร เจอโปสการ์ดเยอะมาก คือซุกไว้ในลิ้นชักโต๊ะแล้วก็แบบ โอ้โห นี่เราซื้อมาเยอะขนาดนี้เหรอ เดี๋ยวว่าเอาไปแจกเพื่อนร่วมงานแล้วกัน
ว่าคนก็ต้องมาใช้ของเราถูกไหมฮะ มันไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาครับแล้วก็1%ก็คงจะ
ดูสิคะ
ผมชอบไอเดียในการที่คุณหา เพจ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แพรก็จะเดินทางกลับไทยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตนิดนึงว่า เดี๋ยวก็จะไปแลกเหรียญ คือเก็บสะสมเหรียญมาเยอะมากได้ประมาณ 30 ปอนด์เลยค่ะ ก็ คือของที่ไทยนะคะเอ้ย คือแบบของเยอะมากเพิ่งรู้ตัวว่าแบบ ใช้ของเยอะจริงๆแล้วคือบริจาคไปเยอะมากเหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาแบบ ถ้าคนที่แบบกำลังจะเตรียมตัวมานะแพรแนะนำว่า ไม่ อะไรที่มันไม่จำเป็นที่แบบที่ซื้อหาซื้อได้ที่นี่อะค่ะ มาซื้อที่นี่ดีกว่า จะได้ประหยัดกระเป๋าพื้นที่กระเป๋าด้วย แล้วก็ ควรซื้อในสิ่งที่มีความจำเป็นมากๆเงี้ยค่ะ มันจะโอเคกว่า
แล้วก่อนกลับไทยนะคะ แพรก็ขอทาน chicken leg เนาะซึ่งเป็นเมนูโปรดแพรเลยที่อยู่มหาลัยและแพรทานแบบเกือบจะทุกวันเลยค่ะ นี่ก็เป็นการเก็บความทรงจำแบบก่อนจะกลับไทยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นวัน Final Day เนาะที่แพรจะอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วนะคะ วันนี้ก็แบบ <sighs> ใจหายนิดนึงนะ เดี๋ยวมีไฟล์ตอน ประมาณ 3 ทุ่มเนาะคือเดี๋ยวแพรค่ะ แพรอยู่ไบรตัน เดี๋ยวแพรก็ต้องไปนั่ง National Coach ของโค้ชที่ไบรตันคล้ายๆกับรถบัสอะค่ะ แล้วก็ <coughs> ต่อไปอีก 2 ชั่วโมง แล้วก็รอ ถึงประมาณ 5 โมง แล้วก็รอไปจนถึง 3 ทุ่มเลย เพราะเดี๋ยวมีไฟ 3 ทุ่มกว่าถึงประเทศไทยก็พรุ่งนี้วันที่ 5 กันยาเนาะก็ 5 กันยาเนาะ ใจหายมากเลยคือแบบ ไม่นึกไม่ฝันว่าฉันจะ เร็วมาก 1 ปี คือแบบเร็วมากนี่กำลังจะ ว่าจะอัดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยว ขอเป่าผมก่อนแล้วกัน
ส่วนนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าที่แพรจะใช้เดินทางกลับประเทศไทยค่ะ ก็คือแพรใช้กระเป๋า2ใบใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็อัดแน่นไปด้วยเสื้อผ้าและของที่จำเป็นจริงๆค่ะ อย่างเช่นของฝากเนาะ
ร้อยแล้วนะคะ
แล้วแพรมีโควต้ากระเป๋าไว้ประมาณ 30 กิโลกรัมนะคะ
กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2ใบ ไม่รู้ราคาจะเกินหรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจว่าจะเกินหรือเปล่า ถ้าเกินก็ต้องจ่ายเงินหลายปอนด์เลย แต่ถ้ามันจำเป็นก็คงต้องเอาของออกไปนิดนึงอะเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องนะคะ โอ้ยคิดถึงมากเลย ตอนนี้ตอนอัดเสียงตอนนี้ก็ยังคิดถึงเลยค่ะ อยู่ด้วยกันมาตั้ง1ปีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาจากลากันแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นจุดที่รอรถ National Express Coach นะคะ ก็คือเป็นจุดที่ จะไป Heathrow Airport นะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมแก๊งพี่ๆนะคะ มาเดินทางกลับพร้อมกันเลย
Thank you. ลิงก์มันเลยลิงก์มันเลย
ตอนนี้อยู่ที่รถโค้ชแล้วนะคะ
กระเป๋าสองใบ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ ของเยอะมากก็คิดว่าคือทางเครื่องบินเขากำหนดมาให้3 กิโลใช่ไหมแต่แพรคิดว่าแพรน่าจะมาเกินเดี๋ยวคงต้องเอาของออกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กลับไทยแล้วนะคะนี่กำลังโหลดกระเป๋าอยู่เนาะ อันนี้ก็พี่เชอรินนะคะ กลับด้วยกันที่จริงมีพี่หลายคนที่กลับด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวแพรกิน ซูชิอันนี้เป็นก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ เดี๋ยวพอกินเสร็จเดี๋ยวว่าจะไปช้อปปิ้งสักหน่อยแต่ว่ากินข้าวก่อนแล้วกัน
แล้วตอนกลับประเทศไทยนะคะ ก็ตอนที่มาที่ Heathrow Airport นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อของฝากอะไรอ่ะ ข้างในสนามบินอ่ะ เขาก็จะมีของฝากอยู่ พอสมควรเลยก็มาซื้อที่นี่ได้ แล้วก็ เวลากลับอะค่ะ ก็ควรเผื่อเวลาไว้เยอะๆ เพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนต้องตรวจ ของหลายๆอย่างเนาะ ก็เผื่อเวลามาด้วยเช่นกันนะคะ
เป็นการกลับไทยแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน ประสบการณ์ที่นี่เหมือนแพรเพิ่งมาเมื่อวานแล้วตอนนี้ก็คือถึงเวลากลับบ้านแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อยากกลับบ้านนะแต่ก็อยากอยู่เป็นอารมณ์ที่สับสนมากเลย ตอนนั้นเกดเลือกแบบ lactose free มารสชาติดี จืดชืดแต่ว่าดี
ค่ะนี่ก็คือหน้าคนเศร้าประจำวันนี้นะคะ เพราะว่าเศร้าจริงๆค่ะแบบโอ๊ย1ปีทำไมมันเร็วขนาดนี้อะไรแบบนี้นะคะ แบบยังสนุกอยู่เลยเนาะอันนี้ก็เป็นอีบุ๊กนะคะที่แพรพกไปไหนมาไหนตลอดเนาะเวลาเดินทางนะคะ เวลาเดินเร็วหรือไม่เร็วนะคะ นี่ก็คือตื่นมาก็คืออีกประมาณ2ชั่วโมงจะถึงประเทศไทยแล้วค่ะ เร็วมากเลย เอาดีๆนะแพรแบบตอนนอนยังฝันเลยว่าแบบทบทวนกับตัวเองนิดนึงเนาะแบบอะไรที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างเนาะแบบประสบการณ์ดีๆแบบมีเยอะจริงๆเลยค่ะหลังจากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะแล้วแพรไม่แน่ใจนะคะว่าคนที่แบบกลับจากประเทศอังกฤษมาไทยอะรู้สึกเหมือนแพรหรือเปล่าคือแพรรู้สึกว่าแพรเพิ่งเดินทางไปประเทศอังกฤษเมื่อวานเองแล้ววันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งของการกลับไทยอะค่ะ
นี่แพทก็ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยมาก บิน 11 ชั่วโมง แต่เหมือนว่า ใช้ชีวิตเหนื่อยมากกับการนั่งและนอน ตอนนี้ก็ถึงประเทศไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านแต่ละคนละ บ๊ายบาย